สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ ทุกช่องเลยค่ะ ที่ท่านติดตามให้กำลังแรงใจกับเย็นจิตพรทีวีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด นะคะ สูตรสาวดำเขียนไว้ชัดเจนนะคะ เด่น ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า นะคะ เด่น ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า นะคะ ก็เข้าไปที่ หนึ่ง เจ็ด นะคะ เลขเด่น สี่ ตัวนะคะ สูตรเลขเด่น สี่ ตัวบนนะคะ ก็พิจารณาดูนะคะ สาวดำบอกว่าทำสิบชุด งวดนี้ สิบ ชุดเข้า เจ็ด ชุดนะคะ ก็หลายๆท่านที่ฟังสาวดำสาวดำพูดก็ยังไม่เข้าใจ คอมเมนต์มาว่า โอ้ย หลาย หลายโพดตามไม่ตามไม่ไหวว่าซั่นมันสูตรละใบ เจ้ามักสูตรใดเจ้าก็ซื้อเอาใบนั่น มักใบใดซื้อใบนั่น ค่ะ มันบ่แม่นว่าสูตรหนึ่งมีสูตรชุดเดียวแล้วนั่งเอามาแยกเป็นสิบสูตร ถ้าเวลาซื้อเจ้าก็ต้องซื้อทั้งสิบใบเจ้าจั่งสิถูก มันบ่แม่นแบบนั้นค่ะ เจ้าซื้อใบเดียวสองใบเจ้าก็ถูก บ่ถูกจั่งใดไอ้สาวดำเฮ็ดสิบสูตรสิบใบเนี่ยสิบใบเนี่ยค่ะ มันเข้าเจ็ดใบพุ่นนะคะมันบ่เข้าสามใบ เข้าใจเนาะเขาเนาะโอ้ยนั่งก็มึนหัวคือกันก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็ได้ เพิ่นว่า โอ้โห เยอะมาก เยอะมากมาย ผู้จังหนึ่งก็ว่าทำซื้อเองเลยสันว่า ผู้จังหนึ่งก็ว่า ไอ้มาทำสูตรเยอะขนาดนี้เอาสมองส่วนไหนคิด เพิ่นว่าให้นางนะ เอาเอาถ้าเจ้าสิว่าไปจังไดล่ะคันเจ้าเว้าคันเจ้าเว้าว่าให้ให้นางแล้วเจ้าสำบายใจเจ้าก็เว้าไปโลด เจ้าสิมาเว้าไอ้ซ้ายเว้าขวาหน้าหลังอิหยังให้สาวดำหรือว่าให้เย็นจิตพอทวีไปเชียดให้เจ้านั้น เจ้าบ่ต้องคิดดอกเพราะนางบ่เคยบ่เครียดให้ผู้ใดบ่ได้โกรธบ่ได้เครียดบ่ได้เกลียดให้ผู้ใดค่ะ ค่ะคันเจ้าเว้าแล้วเจ้าสำบายใจเจ้าก็เว้าไปจ้ะแต่นางอยากขออธิบายจักหน่อยหนึ่งเด้อเจ้านั่งเว้านี่เนาะบ่มีผู้ใดสิที่สิว่าแม่นมาว่ามันเข้าใจทุกคนเนาะใบละสูตรเฮ็ดสิบใบก็คือสิบสูตร บาดนี้มันเข้าเจ็ดใบก็เท่ากับว่ามันเข้าเจ็ดสูตร เข้าใจเนาะเออคันเอาสูตรหนึ่งมาเฮ็ดเป็นสาวดำทำสูตร สูตรเดียวแต่ว่าสิบใบ เวลาเจ้าซื้อเจ้าก็ต้องซื้อทั้งสิบใบจั่งสิถูก อันนี้มันใบละสูตรเข้าใจบ่จ้าแล้วคันเจ้าบ่มักก็เจ้าก็บ่ต้องซื้อค่ะบ่ต้องซื้อเลยคันเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องเบิ่งพร้อมบ่ต้องเบิ่งเลยคันเฮาบ่มักค่ะคันคนมักก็จั่งค่อยเบิ่งก็จั่งค่อยเอาไปซื้อค่ะซื้อแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีเนาะเนี่ยสูตรที่หนึ่งเข้าเด้อพี่น้องสูตรที่หนึ่งเข้าไปที่เรียบร้อยมาสูตรสูตรที่หนึ่งเข้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนั่นล่ะค่ะเอามาบัดนี้สูตรที่สองก็เข้าเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเห็นบ่มันใบละสูตรจ้ะเข้าใจเด้อค่ะเด้อผู้อันคอมเมนต์มาว่ามาจมให้นางน่ะก็เจ้าบ่มักเจ้าก็บ่ต้องซื้อจักสูตรบ่ต้องเบิ่งเลยคันเฮาบ่มักคันเฮามักเฮาก็เบิ่งไปเฮามักใบใดล่ะมักสูตรใดล่ะนางก็เขียนไว้อยู่ว่าสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบอ่าสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเข้าไปแล้วจะเรียบร้อยอ่ะสูตรที่สามใช่ล่ะสูตรที่สามบ่เข้าเด้อพี่น้องสูตรที่สามไม่เข้าบัดนี้มาเข้าสูตรที่สี่ค่ะเข้าสูตรที่สี่ที่หกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อสูตรที่สี่เข้าจ้ะอ่าเขียนไว้ชัดเจนเนาะสูตรสี่ตัวบนเด่นอ่าเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าที่เจ็ดศูนย์มันมีเลขแค่หกตัวนี่เนาะอ่ามีเลขหกตัวจ้าบาทนี่สูตรต่อไปค่ะก็เป็นสูตรเข้ามาแล้วสูตรสี่อ่ะสูตรที่ห้าก็เข้านะคะนี่สูตรที่ห้าก็เข้าจ้ะมีเลขแค่หกตัวเท่านั้นนะคะก็พี่น้องว่าคันมันหลายตัวเขาก็บ่ต้องซื้อค่ะนั่งว่ากันเจ้าซื้ออันนี้กับตอนที่เจ้าซื้อมือหวยออกว่ามันบ่ต่ำจากสิบตัวหรือยี่สิบตัวพุ่นรู้ยาวเป็นหางเว้าพุ่นแล้วนางว่าเผลอๆก็บ่ถูกซ้ำ <laughs> เนาะก็เนาะอ้าวสูตรที่ห้าเข้าไปแล้วศูนย์หกเด้อพี่น้องอ่ามันมีหลักฐานชัดเจนเนาะคันนางเว้าจนปานนี้ยังบ่เข้าใจนางก็งึดเจ้าคือกันล่ะแต่แม่นางเว้าให้นักเรียนให้เด็กน้อยประถมเบิ่งเอ้ยให้เด็กน้อยอนุบาลเบิ่งเขาก็ยังสิเข้าใจอยู่เด้ใบละสูตรสิบใบก็คือสิบสูตรสิบใบมันเข้าเจ็ดใบพุ่นน่ะบางงวดมันเข้าเก้าใบเท่ากับว่าบ่ถูกบ่ถูกสามสูตรบ่ถูกสามใบจังซี่นะเอ้าบัดนี้สูตรที่ห้าก็เข้าเนาะมาสูตรที่หกก็เข้าจ้ะเอ้าสูตรที่หกก็เข้านั่นหกศูนย์อืมเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเบิ่งคักๆจ้ะพิจารณาเบิ่งเอาอืมพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สูตรที่หกก็เข้าจ้ะ เห็นบ่ล่ะมันก็มีหลักฐานอยู่เนาะก่อนสิจมให้นางก็ได้อืมเห็นอ่า นางก็สิมาเฮ็ดสูตรต่อเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาเนาะค่ะเนาะ อ้าวบัดนี้ก็ต่อมาก็งวดที่เจ็ด ไอ้ใบที่เจ็ดสูตรที่เจ็ดกับสูตรที่แปดนั่นบ่เข้าพี่น้อง มีสูตรสามสูตรเจ็ดสูตรแปดบ่เข้า ต่อมาก็สูตรที่เก้ามันก็เข้าจ้ะ มันก็เข้าหกศูนย์นั่นจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะมันก็เข้าหกศูนย์นั่นจ้ะ อืม มีหกหาง เข้าแทบทุกใบเลยสิเอาจั่งใดอีกเนาะพี่น้องเนาะอือโอ้เอา ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะอ้าว สูตรไม่อิหยังล่ะคือดัง บาดนี้ บาดนี้ก็คือบาทนั่นติบัดนี้ บัดอิหยังนั่นสูตรเก้าสูตรที่เก้าก็เข้าเด้อพี่น้องหกศูนย์จ้า ต่อมาก็เป็นสูตรที่สิบสูตรที่สิบก็เข้าอีกจ้ะเห็นบ่ สูตรที่สิบก็เข้าหนึ่งเจ็ดนั่นค่ะ เนาะพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาจะมักก็จั่งซื้อบ่มักเราก็บ่ซื้อจ้ะ คันว่าหลายก็บ่ต้องเบิ่งบ่ต้องซื้อค่ะคันว่าเลขหกหกตัวนี่มันหลายก็บ่ต้องซื้อบ่ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าบัดนี้นางก็สิเฮ็ด เฮ็ดให้สำหรับคนที่ คนที่อั่นมักเบิ่งเด้อค่ะเด้อบัดนี้นางก็สิมาเขียนสูตรที่ นางสิมาเขียนสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งพฤษภาคมจ้ะ สูตรที่หนึ่งพฤษภาคมเด้อพี่น้องบัดนี้ สูตรที่หนึ่งพฤษภาคม วันนี้ก็เป็นงวดวันที่หนึ่งเนาะ สูตร สูตรสาว ดำ สูตรสาวดำ เด่น อ่าเชิญสูตรเด้อวันนี้พี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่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 เจ็ดสาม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  ศูนย์สี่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  ศูนย์สาม ศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สามสี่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 สาม บาทนี้เราก็มาตัดเลขเบิ้ลเลขหามออกจ้ะ หลักสามหลักเจ็ดหลักศูนย์หลักสี่หลักสามเราก็ตัดสี่สามศูนย์สามเจ็ดสามออก หลักสี่แล้วก็ตัดเจ็ดสี่ศูนย์สี่สี่สามออกหลักศูนย์แล้วก็ตัดศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์สี่ หลักเจ็ดแล้วก็ตัดเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสามออกพี่น้องอืม บาดนี้เราก็ นี่เราก็มาเขียน สามตัวบน สี่ สี่ สี่หยังละสี่เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สี่ สี่ สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ด สี่สาม เป็น ศูนย์สี่สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สามเจ็ด สาม นี่เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภานะคะอาสองตัวบนล่าง อ่าเรียบร้อยบาดนี้ มักก็ตามเด้อพี่น้องมักก็ตามเด้อจ้า มักก็ตาม บ่มักเฮาก็บ่ต้องตามเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านางผู้เฮ็ดก็นางก็บ่ฮู้คือกันมันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดต่อไปทุกคนจ้า
ที่รักทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนค่ะ
เอา
อันนี้ก็คืองวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
แคปแล้วไปจ้าแคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะ